นี่พี่น้อง ตื่นแล้วกำลังเดินทางไปงาน สาวลำดวนกับลูกสาว กอดตลอด
เมื่อคืนนี่ตื่นมาอันไปจากนอนทานอะไรเลยตุ๊กตาไปอยู่หน้าห้องน้ำ
เอาว่าแม่นางเจ็บท้องนะไปเข้าห้องน้ำติ นอนกอดตลอด ลูกสาวเริ่มเป็นอีเนาแล้วพี่น้อง
เริ่มเน่าแล้ว ติดรองพื้นแม่แล้ว
นอนหลับฝันดี บ่ฮู้เมียจักเที่ยบ่ทันได้กินฮอดข้าวพี่น้อง จนเท่าเดี๋ยวนี้กำลังเดินทางไปงานนะครับพากันนอนอยู่ห้องพี่ชายเมื่อคืนนี้
รามคำแหงตรงไปค่ะ
ต้องไปตรงไปเนี่ย ซ้ายไปบางกะปิ
ใช่ค่ะ
ต้องไปขวา
ไปทางใดฮู้บ่ฮู้ทางบ่
ตรงไปค่ะรามคำแหง
1.3 กิโลนี่ไม่ออก
ออกนี้เป็นบางกะปินะคะรถติดมากเลยนะคะบางกะปิ
นอนตื่นค่ำว่าสิพากันออกมาแต่บ่ายสอง ตื่นบ่ายสองบัดนี้
เพื่อเห็น
ฟ้าวมาเฮ็ดบัญชีอีกหูหลับตับใหม่
ไม่อยาก
สาวหอมหวน เจหอมหวน นี่ แอบไปเข้าห้องน้ำคนเดียวเมื่อคืนนี้เจหอมหวน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเกิดของน้องมานะพี่น้องก็สามารถร่วมอวยพรใต้คลิปนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันเกิดน้องมานะมื้อนี้ก็
อายุไก่กับมาเบาเค้กน้ำกันเด้อ
ขอให้น้องมานะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆมั่งมีสีสุขอายุวันะสุขะพละเฮงๆปังๆตลอดปีและตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะร่วมกันอวยพรวันเกิดให้บักหลาเนาะมื้อนี้ครบรอบ 17 ปีสิบ่มาติเนาะ1771นี่นะ
สามเฮาแล้วสามเฮาแล้วสามเฮาแล้ว
ซ้ำกันกับสาวลำดวนแล้วกับลูกสาวหอมหวน เจหอมหวนลูกสาวเจลำดวน
อันนี้ 12 ปีค่ะ
เออ2 ปียังคล้ายหอกได้2 มือหอกกระคอดได้2 มือค่ะหนู
พอได้สองมือก็เออก็เริ่มแล้ว เริ่มมีสีมีชั้นแล้ว
ใหม่ๆกันจังซี่แหละพี่น้อง กอดซุมือหอบว่าสั่นไปใส่ก็หอบว่าสั่น
มันสิอยู่อะสิอยู่ฮอดอัน2 อาทิตย์กว่ากลับอีสานเลย
อืม
ก็สิได้เป็นหมอนละค่ะ
อืม พอได้มีลูกสาวพอได้หยอก
เออ แน่นอน
ดูเป็นลูกสาวเครียดนี่หยังให้ ถามหยังก็บ่เว้านำลูกสาวก็ได้ เออ เว้าหยังก็บ่เว้านำ นี่
<laughs> บ่เว้าเลยค่ะ
มีหูบ่ คนเว้าคนถามคือบ่ตอบ
เป็นคนเงียบๆค่ะ เออ
บ่ปากบ่เว้าบ่หยัง
เงียบ
จะว่าหิวบ่หิวก็บ่เว้าบ่หยัง
เออ
สาวหอมหวน หอมหวนสาวละไมเยี่ยม
<laughs>
ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ มุ่งสู่พระละ
รามคำแหง
ไอ้ก็รามคำแหง
87/1
187/1 อยู่ที่วัดบางเพลงใต้ มื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมให้กำลังใจ เหลืออีกบ่กี่งานพี่น้องก็สิได้กลับอีสานบ้านเฮาแล้ว
มื้อนี้งานสุดท้าย
แม่นบ่
แม่น
มื้อสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุด สิมีไผมาส่งกลับอีสานบ้านเฮาบ่น้อเนาะ รอทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ มาหาสาวลำดวนนี่ สาวลำดวนมีลูกสาวแล้ว เจ๊หอมหวน
รามคำแหงเป็นถนนที่รถติดหนักมาก เพราะถนนเขาทำไม่เสร็จสักที เขาทำถนนไปอันนั้นไง ไปชลบุรี ขึ้นทางด่วน
ก็ว่ารถติดว่าสิมาตะเวน ตั้งนาฬิกาไว้เท่าใดฮู้บ่
11 โมงครึ่ง
แม่น 11 โมงครึ่งค่ะ
มันปลุกอยู่ค่ะ ฉันตื่นอยู่ แต่ฉันก็หลับต่อ
คือบ่ตื่นคะ
เออ แต่ดีก็ยังอยากนอนอยู่
มันก็นอนเบิดมื้อคืน
นอนเบิดมื้อเบิดคืน บ่หลับตกบ่หลับตา ลากไปเข้าห้องน้ำก็บ่บอก <laughs>
หูเมียขึ้น
หูเมียขึ้นซาวหาก็ยังบ่ทัน
ยืนนอนอยู่หน้าห้องน้ำ โพดโพเนาะ อยากบักทุเรียน หมอนทองฉ่ำๆ หวานๆ คือสิบ่มีดอกเนาะยามนี้ หายาก มีก็อยู่ก็สิแพงแม่นบ่
หมากทุเรียน ตอนนี้นะ อิหยังก็ได้ค่ะ แต่เนี้ยมันเป็นหมากทุเรียน อิหยังก็สายพันธุ์อิหยังก็ได้
ที่เป็นหมากทุเรียน
แต่ก็กินหลายบ่ได้เด้
ฮ้อนใน แต่ก็แอบอยากกุ้งเผานิดๆ อยู่เด้ ขนาดได้กินไปวังใดนั่นเนาะ เป็นอยากอีก แต่ว่ามื้อนั้นแบบ กุ้งเผามื้อนั้นสดแฮงเนาะ
จ้ะ
สดหวานมาก แต่ว่าตี๋น้อยมื้อคืนนี่บ่ผ่านค่ะ กินบ่ผ่านเลย บ่สมอยาก ไปฮอดเพิ่นก็สั่งเอา สั่งเอา สั่งเอา สั่งเอาเนาะ เนกเอาว่าซั่น
ดีแต่เขาบ่ปาก
เออ
เรือบักหลายเลยเด้อ
มีการแอบว่า พี่หนูกด มันสงสัยมันจะกดซ้ำนะ เอาคืนได้ไหมคะ โอ้ ได้ค่ะ
เฮ็ดดี
เฮ็ดดีครับ
โอ้ย BTS เสร็จแล้วเหรอ สายสียังวะ
สาวลำดวนรู้ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นที่
ที่กำเนิด
สถานที่เก่าเพิ่น
ที่กำเนิด
เป็นถิ่นกำเนิดของเพิ่น
ปกติมีรุ่นพี่จะอยู่ซอยรามคำแหง 182 มันจะตรงข้ามกับโลตัสหรือบิ๊กซีนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด
ได้ทักหาเพิ่นบ่ล่ะว่ามาทำการแสดงอยู่ใกล้ๆ
เออ ยังบ่ได้ทักอยู่ หนูจื่อบ่ได้ หนูจื่อเฟซ
เออ
เขาบ่ได้ เมื่อคืนเนี่ยก็มีรุ่นพี่มาหาอยู่ มาหาคือมาหาตอนแทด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 ค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยสู่อันนั้นเด้ แต่ปกติสิไปเบิ่งหมอลำนำกัน
เออ
แต่ก็มาหา รุ่นพี่มีแต่ผู้หน้าตาดีดี
พ้อผู้ชายบ่ได้
เออ
นี่ก็ไปพ้อ อย่าลืมพี่ไอดินละบ่
พี่ไอดินเราเป็นลูกครึ่งเด้อ เออ เอาไปส่องเฟซมาแล้ว
ครึ่งหยัง
จากเด้อ บ่รู้ประเทศหยังนี่แหละ
คือแขกเด้ ตาน้อยใหญ่ๆ
แม่ จมูก จมูกโคตรคมเลย
ใกล้สิฮอดไปนี่เฮา ใกล้ฮอดจุดหมายปลายทางไป
ใกล้แล้วจ้า
คือตอนนี้เบาหวานขึ้นแล้ว หิวแฮง
สิบ่หิวจังนี้ยังบ่ได้กินข้าวอยู่
กิน น่าจะเป็น ปลาถ้ากินตี๋น้อยเมื่อคืนนี่แล้วเลยเนาะ แม่น จนเท่าเดี๋ยวนี้
บ่ได้กินข้าว
นอนคักนอนแน่
รู้สึกว่าบ่ได้
มื้อนี้ห้องก็แบบว่ามืดตลอด คือจั่งบ่แจ้งอยู่จักเที่ยนี่แหม
อีหลี คอนโดมันเป็นอันนี้เลย
แม่นบ่
ถ้าบ่เปิดไฟก็คือมืดเลย
ขนาดเปิดอันหลังบ้านเข้ามาก็ยังแบบส่องเข้ามาซื่อๆ นิด
ยังไกลเติบอยู่ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลารถติดของรามคำแหง
อย่าว่าเด้อ
อีหลี แต่มันก็สิ
เฮหิวอยู่เด้อพี่
เพราะว่ามันสิไกลขึ้นทางด่วนหยังวะ ขึ้นทางด่วนไปชลบุรีเด้แถวนี้ เดี๋ยวเขาพี่
ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับพี่น้องเนาะ นะครับ อย่าลืมอวยพรให้บักหลานำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ครบรอบ 17 ปีของน้องมานะ วันเกิดเพิ่นนะครับ วันที่ 10 ธันวาคมนะครับพี่น้อง ครับ ร่วมอวยพรกันได้ใต้คลิปนี้ครับพี่น้อง
ร่วมอวยพรเจ๊น้ำหวานนำก็ได้เด้อจ้า
เออ มื้อนี้ก็วันเกิดเจ๊น้ำหวานสุมินตาพร้อม วันเกิดแม่หน่อยพร้อมเด้ แม่น้องอุ๋งอิ๋งพร้อมมื้อนี้
แม่น
พร้อมกันหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ
พร้อมกันหลายคนบักคักเลย
ร่วมอวยพรได้นะครับ เอาจังซั่นล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ